เจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดจันทบุรีตัดสินใจขายควายเผือกคู่หนึ่งเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ของวัดกว่า สองล้านบาทครับ พระมหาโอฬารโอภาโสเจ้าอาวาสวัดอีแงวจังหวัดจันทบุรีลูบหัวเจ้าถุงเงินถุงทองควายเผือกเพศผู้และเพศเมียด้วยความอาลัยรักนะครับ เพราะว่าต้องจำใจประกาศขายควายทั้งสองตัวนี้หาเงินมาใช้หนี้ที่สร้างพระอุโบสถหลังใหม่รวมถึงยังติดค้างค่าไฟอีก สี่หมื่น บาทรวมเป็นหนี้กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทก็เลยอยากจะขายควายเผือกทั้งสองตัวในราคา สองล้านบาทครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องประกาศขายควายเพราะว่ามีชาวบ้านมาขอยืมเงินไปแต่ยังมายังไม่มาใช้คืนประกอบกับช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้คนเข้าวัดคนที่เข้ามาทำบุญเนี่ยน้อยลง และเจ้าหนี้ที่ก่อสร้างอุโบสถโทรมาทวงเงินเจ้าอาวาสก็เลยตัดสินใจขายควายเผือกคู่นี้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องนำไปเลี้ยงเท่านั้น หากผู้ใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ของเจ้าอาวาสตามหน้าจอนะครับ